สวัสดีครับ ช่องแม่บัวน้องเจ้ารักต่างวัยครับ ตอนนี้น้องจ๊อบกับแม่บัว ที่วัดนี่ มีงานหลวงปู่
หลวงปู่มรณภาพ วันนี้แม่บัวกับชาวคณะหมู่19มาทำโรงทาน ในงานหลวงปู่ศูนย์หลวงปู่ศูนย์มรณภาพอยู่ในวัดนี้ค่ะ ก็เลย
โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เนี่ยนะครับ มาทำบุญด้วยกันนะครับ FC ครับ เดี๋ยวแม่บัวกับน้องจ๊อบฝากบุญให้ FC ด้วยนะครับทำบุญเพ้อด้วยครับผมนี่ของกิน เห็นป่ะ <laughs> เอาแม่บัวได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
ไหนดู
โรงทานข้าวยำค่ะ
อันนี้ครับ
มันหัวไก่โอ้มาไก่เนาะ
ครับผม <laughs>
บ่ไก่ไก่จะมาถึงมาฮอด
อันนี้งานครับ FC ครับ อันนี้คนยังไม่มานะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งคนก็เต็มแล้วนะครับผมครั้งก่อนเนี่ยหมอลำเซนก็เลยมาตั้งวงตรงนี้ครับ แต่ปีนี้น้องจ๊อบก็เลยมาไม่ทันครับผม มันมีอะไรยังนะครับ อันนี้ก็มีครับ
กระเพาะปลาโรงทานกระเพาะปลาค่ะ อร่อยนะคะ ยังไม่ได้ชิมแต่ว่าอร่อยแล้ว เราไม่กินน้ำกันตักรถค่ะ
มาจากโน่นนะครับ ก็เลยลงทางมีเยอะครับนี่ครับ
เบิ่งแล้วจนส่งหาเข้าแล้ว
ข้างในนั้นก็มีอยู่นะครับนนครับ
โอ้ยอย่าว่าได้ไปหุ่นหีบฮอด
ได้อะไรมาอีกล่ะ
ก๋วยจับ
ตายแล้ว ได้ไป10 ถุงแล้วนะ โอเคครับ FC
ค่ะก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ